เบิ่งนะจ้าพี่น้องดอกเดียวแกงอิ่มเด้อค่ะเนี่ย พออยู่ดอกเดียวจ้าฟ้าวดึงเอาแล้วก็สิแล่นเด้อค่ะเนี่ยถุงมือก็ถอดแต่โดนแล้ว มืดแล้วแหม เบิ่งนะจ้าพุ่นน่ะ โอ้ยกะโพดโพ โพดดอกเนาะ มื้ออื่นมื้ออื่นข่อยสิแวะมาอีกค่ะมาหาเบิ่งอยู่นี่ไปจ้าพี่น้องข่อยสิพาแล่นออกป่าเด้อจ้าบัดเนี่ย บ่ได้ตัดให้เบิ่งเด้อค่ะดอกเดียวนึงดอกเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้แม่ยายแอ๋วหัวเถิกยายแอ๋วหัวเถิกมาหาเห็ดนำป่าอีกแล้วจ้าป่าหกๆชื้นๆนี่ล่ะไปเบิ่งนำกันเลยจ้าว่ามื้อนี้สิหมานหยังหมานเห็ดหยังจ้า มาพี่น้องอยู่นี่หม้องนี้ก็มีเห็ดอันนั้น เห็ดดำขาเหลืองหรือว่าเห็ดแตขาเหลืองนะจ้านี่ละเบิ่ง อย่างงามเลย มาจ้าพี่น้องเก็บเห็ดแตขาเหลืองหรือว่าเห็ดดำขาเหลืองจ้า มื้อนี้ข้อยว่าสิย่างเข้าไป เลิกๆเข้าไปหาสำรวจเบิ่งเห็ดอันนี้ล่ะจ้า บ่รู้ว่าสิไปฮอดบ่ <laughs> มันค่ำไวแหม คือพากันเกิดอยู่ใต้กองไม้คักแท้ <laughs> อยากยกออกได้นี่พี่น้อง เหลียวเห็นบ่จ้าข้อยเหลียวบ่เห็นนะ บังเจ้าของกองไม้นี่ล่ะบัง นี่จ้าเอาว่างหันบ่เห็น อยู่ใต้กองไม้คักแน่ นี่จ้ะ อันนี้มาเอาทางนี้ มีอีกบ่น้อนี่เนาะข้อยว่าสิมีหลายอยู่เด้อพี่น้องแต่เพิ่นขึ้นบ่ได้นะ เพิ่นอยู่ใต้กองไม้จ้าตอนนี้ข้อยพ้ออีกแล้วนี่ สามสี่ดอก นี่จ้าพี่น้องได้แล้วจ้าหยุมหนึ่งอยู่หม้องนี้ โอ้ยกองไม้ทับขึ้นบ่ได้แล้วข้อยเหลียวเห็นนะ เฮ็ดจั่งใดได้ เก็บเท่าที่เก็บได้ที่เอาได้นี่ล่ะจ้า เอ้า จะเหี่ยไหมล่ะ กลิ้งลงไปเฮ็ดหยังล่ะค่ะเห็ดขา ถ้าพ้ออยู่อั่นแถวนี้หลายหลายก็ไค สิบ่ได้ย่างไกล <laughs> คิดว่าสิไปหาย่างสำรวจเบิ่งอยู่ทางในพู้นน่ะพี่น้องไกลเติบเดะ ข้อยย่างแต่ละมื้อนี่เป็นมื้อละแปดกิโลเก้ากิโลพู้นเด้อพี่น้อง สำรวจหาเห็ดนี่ สั่วสิพ้อ หม้องเคยออกบ่ออกก็มี หม้องบ่เคยออกก็ออกก็มีจ้า อ่ะ ใส่ถุงกันค่ะ เอาพี่น้องข้อยมาพ้อเห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดเหม็นจ้า ข้อยว่ามันเซาออกแล้วมาพ้ออีกเสยเลยนี่ อ่า พ้อก็เก็บตั่ว เอาเอาเอาตั้งกล้องใหม่กันเด้อค่ะ สายนี้ข้อยเคยเก็บอยู่ ข้อยมาส่องหลายเที่ยแล้วพี่น้อง ว่ามันเพิ่นสิบ่ออก บัดนี้อั่น ลักออกยามเราเผลอเด้อนี่ ข้อยบ่รู้ว่าออกหมดสายบ่ เพราะว่าแต่ก่อนอยู่ใต้กองไม้พู้นน่ะ สายเพิ่นน่ะ ออกหลายคักกองไม้น่ะจ้าพี่น้อง ข้อยได้มุดเข้าไปเอาหลายอยู่แต่ก่อน โอ้ หักแตกแตกหัก นี่ก็มุดเข้ามาคือกันเด้อค่ะนี่ จ้ะ ข้อยบ่ได้เต็งขากล้องไว้เพราะว่าอยู่ในอุ้มไม้ เป็นหวัดเด้อพี่น้องนี่ นั่นดอกหนึ่งจ้านั่น สิเบิ่ง เอาได้บ่นี่ ได้แล้วเนาะ เว้าเองเออเอง โอ้ โทษทีจ้ะ แขน แขนบัง นี่จ้ะพี่น้อง เอาได้อยู่ค่ะนี่ สายนี่ก็ยังออกอีกอยู่จ้ะนี่ มีอยู่ ข้อยเห็นอยู่สองสามดอกตอนนี้ เอาเทื่อละขา ว่ามันปาดถูกขาบ่ถูกว่างั้น <laughs> ปาดออกซะดอก ถูกน้ำหลาย ได้ฝนดีหลายก็เปื่อยจ้า เอาว่าหนึ่งหั้นลืม ลืมปัดขนให้เบิ่งติพี่น้อง เบิ่งอันนี้ คือหลุดข่อยลอยออกมาจั่งซี้เนี่ย อยู่เหง้าไม้กะด้อ สถานการณ์อาการแบบนี้ข้อยว่าข้อยคือสิบ่ได้ไปป่าลึกดอกจ้าคือสิบ่ได้ย่างไกลดอกมันสิค่ำก่อนโอ๊ยนี่ดอกหนึ่งคืออยู่หั่นฮอยถูกเตะแล้วนะนี่สองสามดอกนี่เห็นอยู่ใต้อุ้มไม้คักอู้อย่างงามเลยพุ่นน่ะงามนะจ้ะนี่ดอกหนึ่งอู้ขาขาขาใหญ่ขาอย่างงามเลยใต้เงาไม้ไหมโอ้แตกอีกละเอาดึงออกซะเหลาเอาอันเนี้ยเสียดายถ้าอ่อนๆอยู่ข่อยสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นสีแก่เนี่ยข่อยตัดออกหลายเพิ่นสิเป็นนั่นคือขนขนคือลานั่นแหมจ้ะเอาโอ้ยขาหลุดขาขาดหลุดมืออีกต่างหาก <laughs> น้อยแท้นี่ดอกหนึ่งข่อยเหลียวไปเห็นดอกหนึ่งฮอยถูกเตะพี่น้องแล้วเบิ่งจ้าเบิ่งฮอยถูกเตะหักแล้วเบิ่งอันนี้อยู่ใต้ไม้ใต้ขอนไม้พี่น้องป๊าดยังมาดอกงามแท้นะสองดอกแม่ละเบิ่งโอ้ยย่านแตกย่านแตกค่อยๆกันแน่เฮ็ดได้ค่อยๆได้ดอกบักใหญ่แม่พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งนำข่อยอย่างงามเลยพุ่นน่ะโอ้ยแตกจ้อยเป็นหยังเอาขาคือเก่าข่อยนำเอาขาคือเก่าพี่น้องโอ้ยบ่เอาดอกล่ะเอาบ่เอาก็ได้นี่ก็แม่นพี่น้องนะเบิ่งโอ้ยว่ามันแตกเบิดแล้วติเอ้าว้าเพิ่นอยู่ใต้ไม้เดี๋ยวข่อยสิยกไม้ออกก่อนเที่ยหน้าเพิ่นสิได้ขึ้นง่ายๆอ่ะวางนั่นซะก่อนพุ่นน่ะอ่อนๆอยู่แหม โอ้ยอันนี้บ่ทันได้ตัดขา อันนี้ขาหยาบแล้ว อ่อนอยู่แต่ว่า หม่องเทิงๆนะจ้ะอ่อน ทั้งใต้หยาบแล้ว โอ้ย บ่แม่นสิอยู่นำใต้กองไม้นี่ หลายอยู่บ่โอ้ยข่อยปัดขนใส่อั่นดอกเห็ดใต้ล่างลืมเบิ่งเดี๋ยวหาแต่เห็ดแหม <laughs> พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วมาพ้อเห็ดแตดำจ้ะ เบิ่งแหน่ค่ะ ว่ามันสิบ่ออกกันอีกแล้ว นี่ มีหลายอยู่แต่ว่าน้อยจ้ะบ่รู้ว่าสิได้ใหญ่บ่ อากาศเย็นแหม บ่ได้ใหญ่ดอกข้อยดึงออกหมด <laughs> พี่น้อง ข้อยหมายถึงอยู่หม้องอันอื่นจ้ะบ่แม่นอั่นบ่แม่นจุ่มนี้ข้อยหมายถึงจุ่มอื่นเดะนี่ น้อยกว่านี้แหมจุ่มอื่นแหม โอ้ยเหี่ยเอาอยู่หั่น อยู่ดีๆอย่าดิ้นอย่ากลิ้ง เอาโลดละน้อยก็ช่าง ย้านบ่ได้ใหญ่ <laughs> มันหนาวมันเย็น นี่จ้ะที่ข้อยว่าน้อยๆอะน้อยอีหลีจ้ะจักสิได้ใหญ่บ่ได้ใหญ่มันเย็นหลายแล้ว อุ๊ยดีใจ พ้อหน่อยหนึ่งก็ยังดีค่ะ มักหลายเห็ดแตดำนี่ หม้องนี้ข้อยเคยมาเก็บเพิ่นแล้วเด้อพี่น้อง ตอนที่ข้อยได้เก็บหลายๆหว่างเดือนใดฮึกรกฎาแม่นบ่ฮึพี่น้องฮึ ข้อยว่ามันสิเซาออกแล้ว ยังออกขึ้นมาอีกยังเกิดขึ้นมาอีกอยู่จ้ะนี่ เป็นแนวนี้ข้อยสิได้ไปจอบหม้องอ๋อดึงเห็ดหยังนะ ข้อยสิไปจอบหม้องที่ข้อยเคยเก็บอยู่จ้ะ ห่าเพิ่นยังมีอยู่ เบิ่งจ้ะ ยังมีอยู่ ว่ามันแห้งตายหมดแล้วยังฟื้นคืนชีพอีกอยู่ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดแตรดำยายแอ๋วหัวเถิก มีแต่ดอกน้อยๆแต่ว่าได้หลายเติบอยู่ค่ะบ่ต้องเบิ่งตัดขาก็ได้ดอกเนาะจ้าเนาะ กลับมายามหม่องเก่าหม่องที่น้อยๆที่ข้อยเก็บบ่เบิดมื้อนั้นเด้เนี่ยจ้าพี่น้อง เก็บไปหมกจ้า โอ้ยแล้วเบิ่งฮอยผู้ใดเตะ ดอกใหญ่แท้น้อยๆจั่งซี้ก็ไปเอ๊อะใส่ไข่ตุ๋นใส่ไข่ทอดใส่ไข่แล้วก็หมกแล้วค่อยอะโอ้ยแตกอีกละเก็บเอาอีกจักหน่อย แล้วก็สิพอจ้ะอยู่หม้องนี้นั่น ให้เพิ่นได้ใหญ่อีกดอกน้อยๆนั่น โตเร็วๆนะคุณเห็ดข้อยอยากเก็บหลาย นี่จ้าพี่น้อง อย่าเบิ่งเถอะเนาะตัดขามันสิโดนจ้า มันหยังล่ะเนี่ยพี่น้องแล้วเบิ่ง ดอกบักใหญ่เลย สิพ้ออีกบ่เนี่ยแบบนี้โอ้อย่างงามขี้เก่าข้อยเคยเก็บนะนี่จ้า <laughs> ลอดสายตาแม่ยายแอ๋วหัวเถิกตอนนั้นแล้วนี่ นี่บ่น่ะโอ้น่ะมันงามคักดอกนี่บ่น่ะอันนั้นก็แม่นอยู่ดอกไกลๆไปยื้อก่อนแล้วก็หันมาทางนี้อันนี้ก็แม่นจ้ะพู้นน่ะหันมาอีกก็พ้ออีก นี่จ้ะตัดขาให้เบิ่งจ้ะมีน้อยเดียวเขียนบังลืม ลืมอีกแล้วนี่จ้าเรียบร้อยแล้ว สุดยอดเลยเล็มขี้เก่าก็ยังมีอยู่พี่น้องเลยเบิ่งบ่งามดอกจ้าแต่ก็ดีกว่าบ่เจอบ่พ้อมื้อนี้ข้อยหมานเห็ดขี้เก่าเจ้าของเด้อพี่น้อง <laughs> มาหาเล็มเก็บเอานำหม้องเก่าเด้อเนี่ยจ้ายังมีขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แหมสงสัยอั่นนี่เพิ่นสิดอกน้อยๆตอนข้อยมาเก็บเนาะแล้วข้อยบ่ได้เก็บเพิ่นเทิงเดียวบ่เห็นเพิ่นแบบนั้นนะก็เลยได้ใหญ่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ อ๋อแม่นหยังล่ะพี่น้อง เบิ่งแนวข่อยย่างมาพ้อ ผู้ใดมาเฮ็ดบาปเจ้าแท้นี่ ดึงเจ้าขึ้นแล้วก็บ่เอาข่อยสิเอาเจ้าเองซั้น จักสิแม่นฮอย อั่น คนดึงขึ้นหรือว่า อิหยังก็บ่จักพี่น้องแล้วเบิ่ง มันตัดออกหมดนี่ล่ะ แตกแล้วแล้วเบิ่ง โอ๊ย ลืมปัดให้เบิ่ง ลืมเบิ่งกล้องอีกแล้ว เบิ่งนำข่อยจ้า มันอิหยังนี่คือเป็นจั่งซี้ คือเป็น แนวนี้ เฮ็ดหยังมาเฮ็ดเพิ่น เอาตั่ว เสียดาย เอาโลดล่ะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเอาหมดนี่ล่ะ บ่เอาแต่ขานี่ล่ะ เอาดอกหนึ่งจ้ะ อยู่ใต้ไม้นี่ โอ้ย เอาได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ ดอกไม้ออกได้แล้วนี่จ้ะ โอ้ย ฝนตกติเนี่ย รินซึมแสะซึมแสะมาอีกแล้ว ไปบ่ฮอดไสอยู่ตั้งแต่ขี้เก่ามื้อน่ะอยู่แต่ฮอยเก่าก็ได้เห็ดหลายแล้วเด้อพี่น้องนั่นนำข่อยข้อยเหลียวบ่เห็นว่างั้น โอ้ยพุ่นน่ะอย่างงามเลย กำลังแต่ว่าสิมาอั่นตัดขา กับปัดขน อันที่หมุนๆที่ข่อยเก็บว่างั้นจ้านี่เบิ่ง ข่อยก็เลยเหลียวเห็นเพิ่นข่อยเอากล้องไว้นี่แหมนี่ โอ้ย ขี้มูกขี้ดัง ขี้มูกขี้ดัง <laughs> เป็นหวัดเนาะ ตันดงตันดังนำ <laughs> จักสิตกเฮ็ดหยังบุล่ะฝนก็ได้ก็พอให้ข้อยเก็บเห็ดแล้วซะก่อนจั่งตกเนาะ ข้อยกำลังม่วนอยู่ กำลังม่วนหาเห็ดขี้เก่านี่จ้ะ เอาเอาออกให้หมดนี่ล่ะ ถมไว้นำมื้อนี้ล่ะบัดนั้น เออ เบิ่งหมุนอุ้ยปุ้ยหมุนแอ้แยะเสียดายแรงหลาย โอ้ย ทาก เอาทากไปกินขาไปทากไป อ่ะกินขาเนี่ยเอา โอ้ย ตัดออกหลายเกินนะนั่นน่ะ สร้างเถอะละ เอ้าบ่เป็นหยังบ่หั่นน่ะ ถมไว้ อ่ะ ข่อยย่างมาพ้อเห็ดดำหวานพี่น้องเลยเบิ่ง ป๊าด อย่างงามเลยพุ่นน่ะ กอบักใหญ่เลย เอาตั่ว อันนี้กอน้อยเพิ่น ดอกน้อยเพิ่นจ้า อันนี้ก็แม่นละเบิ่งละเบิ่ง แต่เบิ่งดู เอาได้บ่น้อนี่เนาะ โอ้เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคันเอาได้ค่อยเอาเด้ต้มยำแซ่บกระดอนี่จ้ะข่อยอั่นข่อยบ่ได้อั่นใส่ถุงมือเพราะว่าข่อยหาแนวกินว่างั้นนะพี่น้องข่อยพักกินนะจ้ะมาจ้ะพี่น้องเก็บเห็ดแตขาเหลืองอีกหม่องหนึ่งต่อกันเลยจ้าข่อยว่าเพิ่นออกแคะๆเพิ่นก็สิบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องนี่เป็นสีแคะๆเหรอก็สิสั้นๆเตี้ยๆนะมึงห้อยล้มก็มีห้อยหักนี่จังว่าดอกใหญ่จังว่าไคแน่นี่ดอกหนึ่งสีใหญ่เติบนะแบบนี้ใหญ่เติบไคแน่ใหญ่เป็นหางดอกดอกค่ะเบิ่งเนี่ยเซ็งเด้อยู่ใต้อยู่ใต้อันต้นสนอยู่ใต้อุ้มไม้ง่าไม้ดึงง่าไม้ก็ดึงหัวข่อยค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยฟ้าวอีกแล้วเด้อบาดนี้ค่ะแต่ไปอั่นย่างหาอยู่อันอิหยังเกาะเห็ดแตรดำตั้งโดนว่างั้นน่ะได้น้อยเดียวนี่จ้าพี่น้องอยู่นี่ข่อยก็ได้ตื้มกันอีกหมกน้อยหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าสุดยอดเลยข่อยเจอแล้วรุ่นใหญ่ <laughs> รุ่นที่ชอบค่ะ <laughs> พอแล้วพอแล้วรุ่นส่ำนี้ล่ะข่อยมักอ่ะดึงเอาฮอดอันกาบโตออกมานำพุ่นน่ะโอ้ยกาบไม้โอ้น่ะเบิ่งนะจ้าเอ้าลืมลืมถ่าย <laughs> ลืมถ่ายวิดีโอนี่จะดอกหนึ่งอุ้ยนั่นก็แม่นตัวนั่นโอ้ยขาดมันก็เป็นนำข่อยนี่ล่ะค่ะใจร้อนท่าบ่ไหวทั้งอีกอย่างหนึ่งข่อยคิดว่าเพิ่นสิบ่ใหญ่แล้วเนาะข่อยก็เลยเก็บดอกน้อยนั่น นี่ข่อยว่าสิบ่เอาเด้พี่น้องเพิ่นน้อย แต่ว่าข่อยสิเลือกเอาที่สีใหญ่เติบ เพราะว่าได้เก็บอันน้อยก็มาหลายแล้วล่ะ ไปตื้มกันนะ เท่านี้ล่ะจ้าเนี่ย จงไว้ให้เพิ่นได้ใหญ่เนาะ มาจ้าพี่น้องข่อยสิพาตัดขาจักหน่อยจ้ะ เพิ่นดอกใหญ่นะ ถ้าดอกน้อยหลายบ่อยากตัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องมัน มันน้อยอีหลี ใช้เวลาโดนขนาด ลางอันก็บ่ได้ตัดเด้อค่ะขาดมาแล้ว จับโยนใส่ในถุงเลย นะ ย้านคลิปยาวเกินพี่น้อง คาตัดแต่ขาเห็ดหลาย ข่อยว่าเบิ่งเก็บม่วนกว่าเบิ่งตัดขาเด้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าคือข่อยบ่จ้า เท่านี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตัดให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอ ถึงมันสิค่ำแล้วข่อยสิไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่ง หม้องหนึ่งสองหม้องจักสิไปฮอดบ่บุ เท่านี้ก่อนนะจ้า ข่อยมายามเบิ่งอีกหม้องหนึ่งพี่น้อง บ่ทันได้ใหญ่หลายดอกจ้า แต่ว่า ข่อยสิเก็บเอาเป็นบาง หม้องบางอัน บางจุ้ม ข่อยสิบ่เก็บเอาเพิ่นหมด จ่งไว้ถ้าเพิ่นได้ใหญ่ บ่ใหญ่บ่ได้ใหญ่บ่เหลือก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิมาจอบเพิ่นอีก นี่พี่น้องข่อยอยากได้ดอกใหญ่ๆจั่งซี้จ้า อดใจไว้รอ เอา เอาเหียมือ หอยอิหยังเตะล้ม งามแท้ เก็บขี้เก่าเจ้าของ <laughs> เก็บบ่หมดเนาะ จ่งดอกน้อยไว้ ตำขาดซะละ จ้ะ เอาจั่งซี้ก็เอา จั่งซั้นก็เอา นี่ โอ้ย อืม ละเบิ่งละเบิ่ง งามแท้จุ่มเนี่ย พู้นน่ะ เอาก็บ่เอาไม้ออกแต่ทีแรก <laughs> ขอหมดซะเนาะ ขอหมดซะค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่ โอ้ ขี้เหงื่อก็หลาย มาเอาจุ่มนี่พี่น้อง จุ่มแล้วข้อยสิไปตัดขาจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งหมู่หนึ่งหมกหนึ่งข่อยจ้าได้หลายเติบแล้วเด้อค่ะบ่ตัดขาให้เบิ่งดอกเด้อ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งอันนี้นำยายแอ๋วหัวเถิกจ้าอันนี้คือดอกแถมเด้อจ้า ข่อยกำลังจะสิแล่นออกป่าข่อยแวะเข้ามาพ้อ เบิ่งอันนี้นำข่อยป๊าดโอ๊ยตายข่อยเล็บข่อยไปตำ ก็โพดก็ว่าดอกเห็ดผึ้งหวานเนี่ย จั่งใดมาดอกใหญ่คักใหญ่แน่แท้ละเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เห็นอยู่ดอกเดียวโคโล ข่อยสิได้ฟ้าวดึงเอาฟ้าวแล่นเด้อค่ะเนี่ยมืดอีหลีเด้อค่ะเนี่ยสิห้าโมงแล้ว พี่น้องจ๋านี่เด้อจ้าเห็ดที่ยายแอ๋วหัวเถิกหมานมื้อนี้ได้มื้อนี้จ้า ได้ล้นกะตาผู้ลู่ได้หลายอย่างได้สารพัดเห็ดสัมมปิจ้า ก็ได้เห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดเหม็นหลายเติบเด้อค่ะนั่นเห็ดดำหวานก็อยู่ใต้ก้นกะตาก็หลายคือกัน เห็ดแตดำก็ได้หลายแต่ว่าเพิ่นอยู่ใต้หมู่อีกละ แล้วก็เห็ดแตขาเหลืองหรือว่าดำขาเหลืองนะจ้าพี่น้อง บาดที่นี่ก็ฮอดยามที่แม่ยายแอ๋วหัวเถิกสิได้ขอจบคลิปขอลำลาไปอีกแล้วคลิปหนึ่งสำหรับคลิปเก็บเห็ดจ้า จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจ ให้แม่ยายแอ๋วหัวเถิกๆเว้าหลายๆช่องน้อยๆ ขอให้พากันอยู่ดีสุขภาพดี แข็งแรงอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกันกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าคลิปใหม่ ขอบคุณหลายๆจ้าโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ